พลอย ชวพรฉลองวันเกิด 39 ปีแฮปปี้ แฟนต่างวัยตัวติดหนึบไม่ห่าง ชมพู่สายฟ้าพายุมาครบ เซเลบสาวคนดังพลอย ชวพรเผลอแป๊บๆเนี่ยก็ก้าวเข้าสู่วัย 39 ปีแล้วสำหรับชีวิตแฮปปี้ลงตัวทั้งเรื่องงานและเรื่องของความรักกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างกัปตัน ชลธร ซึ่งอายุห่างกันถึง 13 ปี แต่ก็ไร้อุปสรรคมีโมเมนต์คู่มุ้งมิ้งให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ ล่าสุดแก๊งเพื่อนสนิทนำทีมโดยซุปตาสาวชมพู่ อารยานั้นก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับสาวพลอยอย่างอบอุ่นชื่นมื่น บรรยากาศอบอวลไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข โดยระบุว่า Part 2 as simple as that ตลอดไปตลอดกาล ขอบคุณที่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็กินนำไปก่อนเจ้าภาพนะคะ ด้านฟากฝั่งแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มกัปตันนั้นก็ได้อวดภาพคู่แสนหวานพร้อมข้อความระบุว่า Happy birthday, let's travel the world together ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ